โอเคเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดแล้ว ถือว่าเป็นเวลาประมาณ หกโมงเนาะแสงก็เริ่มมืดละ เบิ่งจากตากล้องเด้ มืดเลย นี่ฮะสิ สบายดีเนาะพบกับโอเล่อีกแล้วในช่อง YouTube O L T LaosChannel โอ้โหเปิดตู้ยังเป็นอลังการงานสร้างเนาะอ่า มื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึงแล้วที่ว่าโอเล่มาถ่ายเนาะอ่าเอาไว้ลงช่อง
Okay.
YouTube ของตัวเองเนาะเอาไว้เบิ่งตอนเฒ่าแก่ชราตอนไปใส่มาใส่บ่ได้
Okay.
เนาะอ่าซึ่งมื้อนี้ก็เราจะมีการไปเที่ยวต่างแขวงเนาะอ่าไปสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งแต่ก่อนว่าสิไปติดตามนั้นต้อง กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอหย่างอหย่างก็ได้เออกด Subscribe ให้โอเล่เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งวิวก็ถือว่าเออเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
Okay.
ถ้าจังสั้นแล้วจะซ่ากันเลยเนาะไปกันเลยเนาะโอเค let's go โอเคเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะแถมแถมแถม ด้านหลังเราฮู้บ่ว่าแม่นหยังเนาะบ่บอกเนาะหลายคนก็น่าจะฮู้จักเนาะ ตอนนี้ก็ กระเป๋าเต็ม เราก็กำลังสิไปซอก บ่อนพัก บ่ฮู้ว่าห้องพักเราสิแม่นบ่อนใดเนาะ เดี๋ยว นำมาเลยเนาะ ตอนนี้ก็ย่างขึ้นไป หาที่พักเนาะ นี่ก็เป็นร้านอาหารบันเทิงโซดาล่องงื่มเนาะ โปรโมทให้ฟรีเลย เดี๋ยวแพนกล้องมาให้เบิ่ง โอ้โหโอเค สไลด์ไป อันนี้ก็เป็นรถที่ว่าแขกที่ว่าเขาเจ้ามาพัก นี่นะ ขึ้นมาชั้นสองแล้วเด้อ อันนี้มากับป้าเนาะป้าเป็ดเพิ่นจ่ายค่าห้องให้มันเนาะ เป็นเฮียเนาะมากับเฮียเนาะมื้อนี้เนาะ ปลาคาร์ฟเต็มเลยเนาะ สวยสดงดงาม สวยงามเนาะ ໂຊນນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນທີ່ວ່າຫຼາຍຄົນໜ້າຈະຮູ້ຈັກ ເພາະວ່າຈະເປັນໂຊນທີ່ມັກຈະແບບຖ່າຍຮູບເນາະ ໂອເຄເນາະ ອັນນີ້ກໍຮອດອີກຈຸດໜຶ່ງແລ້ວນະທີ່ວ່າສຳຄັນຂອງລ່ອງງື່ມວີວຣີສອດ ກໍຄືທາງດ້ານທາງດ້ານຫຼັງຂອງພວກເຮົາເນາະ ກໍຈະເປັນສະລອຍນ້ຳທີ່ແບບຊົມວິວເລີຍ ເປັນອ່າງທາງດ້ານຫຼັງ ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຊິຍ່າງເຂົ້າໄປຫ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຈອງຫ້ອງແມ່ນເກົ້າສູນເກົ້າເນາະ ດຽວຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງຫ້ອງວ່າເປັນແນວໃດເນາະ ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍຮອດແລ້ວເນາະ ເກົ້າສູນເກົ້າ ດຽວເຂົ້າໄປທາງໃນເລີຍເນາະ ແທມແທມແທມ ໂອເຄເນາະ ຫ້ອງກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະ ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ກໍເຮົາກໍຫຼັງຈາກທີ່ອາບນ້ຳອາບໃນແລ້ວ ຮອດທີ່ພັກແລ້ວ ເຮົາກໍລົງມາກິນເຂົ້າຢູ່ທີ່ນີ້ເນາະ ໂຕເຮົາກໍກໍເມົາລະ ກໍມີໂຟກຊອງນ້ອຍໆຈາກທີມງານຂອງພວກເຮົາວົງສູສີເສບເດີ້ <laughs> ເຊິ່ງໃນມື້ນີ້ເຮົາຮອດກໍຖືວ່າຈິບໆເບົາໆກ່ອນ ກໍມີສ່ຽວເປັນປະກາຍເພັດເນາະ ກັບມືກີຕາມາພ້ອມ ທາງດ້ານທາງທາງດ້ານຫຼັງ
ข้าชอบใช่บางข้าส่งข้า <laughs> หากบทเพลงนี้ดังจงฟังตั้งใจให้ดีสัญญานี้สัญญาให้มาแน่นอน เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ยอมเคยยอมตายอย่างสาสาแต่ยังคนให้ค่า หมดปัญญาที่จะหนีคำว่าฮักของเจ้า ไป เขารักเขาเขาบ่ลืมหน้าตาซึมเขาบ่สนใจ มีคนใหม่ มีคนใหม่แล้วเด้ เขารักเขาทั้งใจ ทุ่มเทไป เขาบ่เห็นค่า ที่บ้า เชิญมันรอต่อไป Tay bạn bạn anh sao lại đổi thay để anh nơi này người chờ người cứ rơi lặng thầm chỉ còn mình em. เจ็บอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันจนกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เธอเนียดี สิมาหักมาห่วงมายังตอนนี้ ตอนที่ไอ้ลืมเจ้าได้ ตอนนี้เป็นยังคือบ่ใส่ใจ มาหูค่าที่ให้ตอนไอ้ใส่ ชีวิตและหัวใจ ให้กับใครที่คู่ควรกับฉัน Just
ມື້ນີ້ສາກົນກໍມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ສາກົນກໍມາ
I found a girl,
ເອີແນ່ນອນຫຼາຍ
beautiful as I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids
ໂອເຄ ອັນນີ້ກໍແມ່ນອ່າລ່ອງງື່ມວີວຣີສອດເດີ້ເນາະອ່າ
ຖ້າໄປຫາດອນນາງ
ດອນນາງ <laughs> ມັນມັນມີຫຍັງດອນນາງຢູ່ຫັ້ນ
ມັນຈະມີແຕ່ນາງທັງຫຼາຍ
ເອົາໄປປ່ອຍໃຫ້ຈັກຊົ່ວໂມງເຮົາ
ສອງຊົ່ວໂມງກໍເຫຼືອງແລ້ວ
ເລື່ອນ <laughs> ເລື່ອງ.